ค่ะมากินข้าวเที่ยงค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ ไก่ทอดตำบักหุงเดนะเอ็ม
ใช่
เลิกซะก่อน
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ที่กินข้าวสะก่อนเด้อนั่งลง
ไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือก่อน
อืม
ไป ไปล้างมือ
โอ้ลูกไปมาเป็นนะบ้านนี้ตายประทับไทย
อื้อหื อ
แกงหน่อไม้แซ่บ
คือบ่เพียคือบ่พ่อประเดกว่ะ
โอ้ย
แม่นบ่เคยเสี่ยว
ครับแมน
อืมเสี่ยวกูนี่ก็เรื่องมากว่ามึงแกงปะเนี่ย
แมนได้ มันมันบ่พอประเดก
อืม
ลองดูใช่ไหม
แซ่บ
ๆโอ้ยอย่ามาเคยได้
อียมแกง
ใส่ประเดกนัว
อายมแกงอายมแกง
อียมแกงมันใช่ปลาแดกหลาย
ไปเอาไปแลกมาใช่ปะแดง
เบิ้งคอยซิมมึงดู
อ้าวหมดพื้นอียมแล้วปลาแดกอียมยังกินปลาแดก
ๆลองประเดกบ่โน
บ่มี
เนาะประเดกบ่โน
ปลาแดกเหม็นเท่านั้น
เลย แซ่บอยู่
ป่าไปแย่มึง นี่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 เอาเอาไปแลกมาให้ยายนะ
เฮ้ยมันมันหนีจะเฮานะ
มันมันแซ่บแล้ว
ป้าให้เทเนาะป้าตัวให้เท
เห็นมันมันหนีอ่ะ
เด้ออีนี่
โก้โอ้ เห็นมันมันหนีไปปอกมาอันอู
บ่มันเว้าใหญ่แค่นั้น
ใส่มันกะละเฮ้ยแล้วพัดนี้
แม่นผู้ใดใช้มึงว่ากูยังบ่ได้ใช้
แล้วก็นี่อยู่
กูยังบ่ได้ใช้มึงเลยว่าตัว
กินแล้วบอกเข้าลง
มันบอกว่าอย่าใช้หลายค่ะให้เท
เห็นมันมันหนี
โอ้ยเอาจานมาคือคอยนะมาวางนี่สอนนี่
เอาไปให้ไปสร้าง
มาเลย
วาง มันเปืนเฮ้ย
วางโลด
น่าเกลียดอืมอืมอืม
มึงย่างไปเอามา
ได้แล้ว
ไปแล้วยังแค่น้องคุณ
น้องคนมีมา
อยู่ในท้องค่ะ
เอามาเลย
อยู่ในท้องค่ะ
นี่ยาเอ็มกินข้าวคนนี้นะ ให้มันเบิดนะ
อาเข้าน่ะไอ้บ่
หืม
ไอ้บ้าข้าวนั่น
เฮ้ยตำมะฮุ่งยังพุ้ย
เออยังมาตามอยู่
ฮะ
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่เด้อ
เออ
ตำหุ่งคือแซ่บ
มึงจะให้กูไปเอาปลาแรกเด้อ
แซ่บแซ่บไม่ตำหุ่ง
วันนี้ฮะเอามันนี่เธอมาเลาะแม่นบอก
เออ
มาเด้อค่ะ FC มากินแกงหน่อไม้ เด้อตำมักหุ่ง
แกงหน่อไม้ใส่ปลาแดกแสบลำแสบลำ
ตำหุ่งเนี่ยมันโน่มันกระปูนี่บ่
ฮะ
แค่กับมาหุ่งเลย
มากูจำมึงมา
จ้ามึงดูนัวคัก
มาจากไส
มาจากข้างใน
ตำให้ใครตำให้หมอน้อยๆนั่นบ่
แค่ของนั่นกับมาหุ่ง
อ่ะ
เข้านี่กูฮ้อนกระดกกระโดกินอันเหนียวกระดกกระโดเถอะ
กูยอมรับว่าแซ่บอี
ปลาตะ
มันโน่ประเดะ
อ่าผักกาดนี่กันเนาะ
อาคือถึงกึ่นแท้
ถ้าว่าบ่พอประแดกกินเหม็นคอย
ตำบักหุ่งอันนั้นนะถึงกึ่นวะแย้มชุดยอด
ถ้าว่าบ่พอประแดกกินเหม็นคอยขึ้นประแดก
แซ่บ
อันไหน
พอแล้ว
อันนี้ล่ะ
คือพอแล้ว
อีแย้มมันบอกว่ามันบ่พอมา
จนเหม็นคอยผัดแสดงว่ามันกินปลาแดกว่าเฮา
เอา
จนหอมประเดะตึ้งๆอะไรไหม
เอาเพิ่มมาโรยแน่
ไปหาเจ้าว่าเหม็น
โรย โรยมาพี่เอาพี่พี่พี่มาพี่เลย
มาเหรอ
มาพี่โรย
แล้วกินยังไงวะ
โรยนี่
โอ้ไปกินยังไงก่อน
โรยนี่มาเร็ว
แอบจ้ะ
อืมตึงคักเลย
แม่มึงนี่กินคำข้าวใหญ่แท้วะ
กินแล้วเออ
เป้า เธอเด้อตำมาหุ่งนี้ถามหากันเด้อแสบวะ
อีเจ็บ
บอก
มันบอก
อีดาว
จะเอาข้างในบอก
อืมแซ่บน้ำกระปูดอง
อืม
แม่นบอก
อืม
งั้นก็เอาตำแต่กระปูดองเบิ่งดูสะ
แซ่บเพิงใด
แสบเนาะ
เออ
ประกาศหาคนตำชนตำคือแชบแท้
ข้างในบอกขอ
กุ้งกระปูแล้วกระปูดองแซ่บ
อืมใช่คนของเรา
อันนั้นปัดตัง
ของค่อยกินทั้งหมดแล้ว ข้าวใหม่ประมาณไหม
ส่งพอมันออก
ชิทิมโลดสะบอ
เอาเรียบแล้ว
เนาะ
เหนียว
ยาเอ็มช่วยกินหน่อย เจ้าอย่าพิลึกเลยนะ
มันอุ่นเด้ออันนี้ อันนี้มันเย็น เหนียวก็เหนียว สมชื่อก็
อุ้ยตำมักทั่วพร้อม เดี๋ยวเอาตำมักทั่วมากินดีกว่า โอ้ย คือห้อนแท้แดง
แกงร้อนๆเหรอ
ปลาอีในบุ่มไม่กินเลยเนาะเขา
มันหายเลย
เฮ้ยไม่กินข้าวบ่เฮ้ยไม่กินข้าวบ่
ค่ะ หาเชงกันนั่นบ่หาเชงกันนั่นบ่
มาเอาไป
ว่าหาเสียงกำนัน
กูว่าแล้วคำมาเมากาแฟมันบ่เฮ็ดพิลึกดอก
เด้ดาวอยู่ในหันอยู่บ่ เอาน้ำมาเถอะมันนะบางอย่างครับปะปะ
ยาวตำมะฮุ่งอันนี้ค่ะ
เทพไปเนาะ
ดาวตำมะฮุ่
เจ็บ
ไปน้ำไปเร็ว
งมาแซ่บได้
เอาไปให้ดาวตำอีกมา แดง
แซ่บมัน
โอ้โห กูจ้ำกระปูดีกว่ามา
อืมหอมกระปูหอม
กินกระปูละ
จำกินเลยเฮ้ย มันละมืด
เพื่อตำก็แซ่บเป็นปลาแดะแซ่บ
แม่งความ
บ้านป้าไหมเข้ามาเขายังว่าแซ่บแต่ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่งบ้านพวกเจ้าก็แซ่บจะเข้ามากินพวกชูรสหลายแท้ๆเขากินพวกชูรสน้อยของเขา
ดาว มาให้ตูสัมภาษณ์นะดาว แม่นผู้ใดตำมะฮุงคือแซ่บพี่ลูกแท้
ใช่กระปูเจ็ดเลยเฮ้ย
เจ้ากระปูดอกนะเจ้าเขาว่า
แซ่บ
เดี๋ยวตามจักหน้อยอันนะอันบักแกนถ้าไปหากินน้ำ
อืม ตามจังน้อยเหลือผู้ไปแค่บ้านพะโลมาเขาก็ต่ำเมื่อแค่บ้าน
เออ
เอาตำเพิ่มแล้วก็มา
จำเลยจำโลดเฮ้ยทบ้านเขาก่อน
บ้านไปสั่งมา
แม่มามาหามันจะกินข้าว
อืม เขาไม่ให้หวานเพราะเขากินก้อนเขากินที่หลัง
เอาก็กินนี่ล่ะ
เออเฮาก็กินไปเรื่อยๆเถอะ
จำ
จำเอาตูเทพตูบกล้าคุย
จำเอา ตามมาโลดแล้ว
อ๋อมันเทพเนาะตูตำผัดตู
แล้วยังกินทีหลัง เอาไปเสิร์ฟเขาก่อน
อืมอืม
อืมไปโลดอยู่มันก็เพลงติ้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 งอะไรอย่างเงี้ยก็มันมาม้วนเถอะหรือเฮากัด
ไม่ ใช่
อืม
แต่ครูเพิ่นมักตรงนี้
อืมนั่นบ่อืมยกนะ
ด้วย.